ค่ะก็แซนนะคะเพิ่งปล่อยซิงเกิลที่เป็นโซโล่แรกของแซนเลยนะคะชื่อว่าขมุยหัวโจรไปนะคะก็ ผลตอบรับที่ผ่านมาแบบดีค่อนข้างดีมากเลยจริงๆแฟนคลับหลายคนก็ให้การ support ดีมากๆซึ่งแบบแซนก็แบบดีใจมากๆเลยค่ะที่เป็นครั้งแรกซิงเกิลแรกแล้วมีแบบ แฟนๆคอยรอติดตามชมแล้วก็ต้อนรับดีขนาดนี้ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วก็รวมถึง ทุกคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับ MV เพลงนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
บอกว่าล่าสุดได้ไปโชว์ที่ต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับค่อนข้างดีเลย
ใช่ค่ะ ล่าสุดพวกเราสองคนนะคะ ก็ได้มีโอกาสไปแสดงกันถึงประเทศไต้หวันเลยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณโอกาสดีๆจากทางผู้ใหญ่นะคะ
ในงาน
ที่ให้โอกาสพวกเราทั้งสองคนเนี่ยได้ไปแสดงกันที่งานไทยเฟสค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเหมือนจริงๆแล้วงานนี้มันเป็นครั้งแรกที่มีศิลปินมีนักแสดงไปร่วมงานค่ะ
จากประเทศไทย
ใช่แล้วก็คือไม่ใช่แค่ครั้งแรกของเราเป็นครั้งแรกของงานด้วยก็รู้สึกแบบ ภูมิใจแล้วก็จริงๆแอบสั่นก่อนจะขึ้นเวที แต่ว่าจริงๆแฟนคลับไต้หวันแบบน่ารักมากๆค่ะน่ารักให้การต้อนรับดีมากแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราถึงแม้ว่าแบบอาจจะฟังเพลงเราไม่
ให้การต้อนรับดีมากๆ ไม่เข้าใจ
เข้าใจแต่ว่าทุกคนแบบเต้นตามอะไรเงี้ยค่ะก็ มันเป็นภาพที่น่ารักมากๆค่ะ
เห็นบอกมี challenge ด้วยใช่ไหมคะเพลงนี้แอบโชว์พี่ๆหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่าได้เลยค่ะ
ทำตาม
ได้ค่ะงั้นมาเต้นพร้อมกันนะคะ
ได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
เธอมาขโมยหัวใจ โดนเธอมาขโมยหัวจุย คุยกันสักพักแล้วตุย แล้วเธอก็หายหัวปุย เธอมาขโมยหัวใจ โดนเธอมาขโมยหัวใจ เธอมาทำแบบนี้ได้ไง แล้วเธอก็หายไปขโมย
ก็ได้เอาเพลงนี้ไปโชว์ให้กับชาวไต้หวันดูทุกคนก็แบบขมุยกันใหญ่เลย
ทำท่าขโมยกันทุกคนเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
<laughs> เหมือนเต้น
ตอนนี้กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
อ๋อจริงๆแบบหลังจากที่ปล่อย MV ไปประมาณ 2-3 อาทิตย์เนาะก็มี ได้แตะแสนวิวแล้วก็แบบดีใจมากค่ะแล้วก็ทุกคนก็ยังแบบว่าเล่นแผ่นเสียงเล่น challenge กันใน TikTok เนาะเราก็มี challenge แบบเมื่อกี้ยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไปเล่นไปฟังกันเยอะๆนะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องๆยังไงบ้างในฐานะที่เราก็คือเคยผ่านการฝึกฝน
อ๋อ ค่ะ
มาบ้าง
ใช่ ก็ค่ะก็ในฐานะที่เราก็แซนก็มีโอกาสได้เป็น พิธีกรดำเนินรายการร่วมกับพี่เอมนะคะในงานในเด็กฝึกเรียลิตี้ครั้งนี้นะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะทุกคนได้สู้กับทุก mission นะคะบอกเลยว่าดุเดือดแน่นอนแอบฟัง spoil มาแล้วเล็กๆว่าแบบจะมียังไงบ้างก็แบบโอ้รู้สึกว่าน้องนี่ต้องสู้กันมากๆยังไงก็พี่ก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะส่วนน้องนิชาก็อาจจะมีส่วนร่วม
อาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่อยากจะให้ทุกคนรอติดตามนะคะ
ยังไงยัง
ก็อยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะว่าสู้ๆค่ะ พวกเราทั้งสองคนจะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ได้ข่าวว่าแม่ทัพตัวสูงมากๆเลย
อะไรนะคะ
ได้ข่าวว่าแม่ทัพตัวสูงมากๆเลย มันจะมีดราม่าเยอะมากเลยมีอะไรอยากฝากน้องๆไหมคะ
<laughs> ก็จริงๆแล้ว
ให้เตรียมตัวยังไง
จริงๆแล้ว ก็ต้องบอกว่าอยู่ในวงการอยู่กับอย่างที่แซนได้ทำงานกับทางพี่กุ้ง แล้วก็ทางรวมถึงทางเอ็นซิงด้วยก็ได้เจอหลาย ๆ ประสบการณ์มาค่ะก็อยากจะแชร์ตรงนี้ให้กับน้องๆว่ามันไม่ได้มีแค่ร้องแค่เต้น แต่ว่ามันจะมีอุปสรรคอื่น ๆ อีกเยอะค่ะจะมีอาจจะต้องเสียน้ำตาบ้าง อาจจะต้อง ผิดหวังบ้าง ก็อยากให้น้องสู้สู้กับมันมองถึงเป้าหมายถึงความฝันของเราแบบว่า ไม่อยากให้ผิดหวังแล้วแบบท้อไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ รายการตั้ง 12 EP นะคะ แน่นอนว่ายังจะมีอะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้แน่นอนค่ะ ก็อยากให้น้องสู้ต่อไป
ฝากนิดนึงคะทั้งผลงานตัวเองแล้วก็น้องๆด้วยค่ะ
ค่ะก็ขอฝากแซนและชิชานะคะ จากวง Berry Berry นะคะ แล้วก็ขอฝากน้องๆเด็กฝึกด้วยนะคะ ก็อยากจะขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ